อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องตามล่ากันต่อก็คือเมื่อวานช่วงเย็นครับมีเหตุการณ์ไปบุกจี้ร้านทอง
ค่ะ
ในพื้นที่ของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีและเป็นคนร้ายบุกเดี่ยวใช้อาวุธเพียงแค่มีดยาวลักษณะคล้ายสปาร์ตา
ค่ะ
กับค้อนเพียงแค่หนึ่งอันไปปล้นนะครับได้ทองไปครึ่งล้านบาทนี่ไปดูภาพย้อนกลับไปดูเมื่อวานนะครับนี่
โอ้
เป็นวินาทีที่คนร้ายครับ เขาใช้เวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีคุณผู้ชมคุณหน่อยแน่
โอ้ ไม่ถึงนาที
ใช่ครับบุกเข้าไปที่ร้านทองร้านหนึ่งอยู่ในห้างโลตัสโพธารามครับตอนประมาณห้าโมงเย็น ก่อนที่จะหยิบอาวุธมีดยาวเนี่ยคล้ายกับสปาร์ต้าออกมาขู่เจ้าหน้าที่พนักงานของร้านทอง
โอ
ตอ้นนั้นจังหวะนั้นพอเห็นอาวุธปั๊บพนักงานร้านทองก็วิ่งหนีออกไปก่อนแล้ววิ่งเข้าไปในตัวห้างแล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียง
ค่ะ
ตุ๊บ ที่ ตู้เก็บทองครับก็คือคนร้ายเนี่ยใช้ค้อนที่พกมาทุบไปที่กระจกตู้เก็บทองแล้วก็กวาดเอาทองไปประมาณสิบแปดบาทรวมมูลค่า
อ๋อ
หกแสน บาทหนีออกไปอย่างลอยนวลซึ่งลักษณะของคนร้ายนะครับก็จะใส่เสื้อคลุมสีดำใส่หมวกออกสีส้มๆนี่แหละฮะใส่กางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบ
นี่นี่นี่ภาพนี้เห็นชัดเจนนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะคะ
นี่ฮะ นี่ฮะ ครับขี่ออกไปแล้วก็หลบหนีออกไปอย่างลอยนวลนะครับใช้มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนี่ก็คือลักษณะข้อสังเกตนะครับเผื่อว่าใครที่อยู่แถวโพธารามหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้เนี่ยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับก็คือสวมหมวกแก๊ปสีส้มใช้แมสสีฟ้า
โอ้
สวมเสื้อคลุมสีดำนะครับแล้วก็เนี่ยฮะใช้ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็เป็นจักรยาน Honda Wave หนึ่งร้อยสิบสีดำแดงนี่แหละฮะ
อ่า
สวมถุงมือยางสีฟ้าด้วยนะฮะตอนก่อนเกิดเหตุนะแล้วล่าสุดครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปแกะรอยนะครับในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีเพราะว่าไปสืบทราบนะครับจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยสามารถจับภาพขณะที่ตัวคนร้ายเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจากตลาดโพธารามขับเข้ามาจอดในพื้นที่ลานจอดรถของห้างโลตัสก่อนที่จะเข้าไปก่อเหตุนี่ฮะเป็นจังหวะที่คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้ว
อ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามากำลังตรงเข้ามาแล้วนะคะตรงนี้ลานจอดรถ
นี่ เข้ามาอย่างใจเย็นเลยครับอ่า
อ่า
นี่นะฮะแล้วก็เข้ามาจอดที่ลานจอดรถแล้วก็ไปก่อเหตุโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งคืนเลยนะครับผู้กำกับสสภ.โพธารามพันตำรวจเอกชัชนนท์นราวุฒิพรได้ประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างราชบุรีประมาณสามสิบนายด้วยกันโดยร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ในพื้นที่นะครับไปร่วมกันค้นหาหลักฐานที่บริเวณลานจอดรถหน้าห้างโลตัสเพื่อค้นหาถุงมือยางสีฟ้า ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะ
อ่า เผื่อว่าจะมาเป็นหลักฐานแล้วเอาไปตรวจดี
ตรวจดี เอ็น เออ่าใช่ครับนี่เนี่ยฮะก็
เอ็น เอ อะไรได้นะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เห็นมีค้อนด้วย
ใช่
อ่า ที่ใช้
หากันทั้งคืน
เจอไหมคะ
เจอครับ
อ่า
คือหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุเสร็จเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็ไปแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็พื้นที่ที่
นี่นี่
นี่ฮะ
ถุงมือสีฟ้า
สุดท้ายก็ไปเจอนะครับนี่นะฮะ
ทิ้งเอาไว้
ถุงมือครับ อ่าทิ้งไว้อยู่นะครับที่แถวแถวทางไปวัดขนอนนี่แหละครับผมนี่นะฮะระหว่างทางที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นถุงมือของคนร้ายแหละเพราะว่าลักษณะเนี่ยสีเนี่ยเหมือนกันเลยนะกับช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นำไปตรวจ ดี เอ็น เอ ต่อไปนี่นี่เป็นภาพของคนร้ายนะที่จับได้เนี่ยที่เป็นวงจรปิดของร้านซ่อมรถนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ
อ่า
สำหรับถุงมือยางสีฟ้าเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าปกติถุงมือยางสีฟ้าแบบนี้เนี่ยนะฮะ คนที่เขามักจะใช้เนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นร้านสักกัน
อ้าวเหรอ
อ่าเพราะว่ามันมีความหนาแล้วก็มันไม่มีแป้งเวลาถอดออกมาเนี่ยมันมักจะไม่มีแป้งติดมือซึ่งถ้าเทียบกับสีขาวๆที่คนทั่วไปเขาใช้กันเนี่ยมันจะมีแป้งติดออกมานะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่าคนที่ใช้ถุงมือยางสีฟ้าแล้วก็คนก่อเหตุเนี่ยจะเป็นช่างสักยันต์นะครับเพราะว่าไอ้ถุงมือยางสีฟ้าณปัจจุบันมันหาซื้อที่ไหนก็ได้นี่นะฮะก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังขมักเขม้นกับการแกะรอยนะครับในการที่จะตามจับคนร้ายเพราะว่าถือว่าเป็นเหตุอุกอาจจริงๆก่อเหตุกลางเมืองโพธารามเลยช่วงเย็นด้วยมีคนกำลังแบบว่าพลุกพล่านกันอยู่เลยนะช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคุณไหนแน่คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ได้เงินไปไม่น้อยนะคือทองเนี่ยรวมแล้ว
ครึ่งครึ่งล้านนะพูดกันง่ายๆอ่ะอืม
ก็เอาไปได้ในที่สุด เดี๋ยวฝากเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
ติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้นะคะนี่วงจรปิดก็บันทึกเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ครับ